ถึงเวลาฝึก ฉันจะเป็นรถอนิมาที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม โอเคแทร็คโค กระโดดหุบเขาเล็กๆนี่ซะ แล้ววันนี้ก็ฝึกเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ไม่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  โอ้ไม่เอาหน้า คงต้องให้ใครช่วยละ
ไงแทร็คโคไดเป็นยังไงมั่ง
ก็ดีจอนนี่ฉันกำลังฝึกในทะเลทรายแล้วก็คิดว่าทำไมเพื่อนๆไม่มาฝึกกับฉันล่ะ ฉันห้อยต่องแต่งอยู่บนหน้าผาพวกเขาน่าจะเอาฉันลงมาได้แล้วเราจะได้สนุกกันไง
แทร็คโกนายกำลังมีปัญหาใช่ไหม
<laughs> ฉันเหรอมีปัญหา ในบ้านหรือเปล่าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนๆให้
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
วิลเลฟเฟนบิลดูเซอร์แทร็คโคไดอยู่ที่ทะเลทรายเส้นของฉันบอกว่าเขากำลังมีปัญหาอยู่
แน่นอน
กำลังไปจอนนี่
มาเร็ว
เออ อ่า เออ เออ
โอ
ฮ่าฮ่าโอ้
้ นายเห็นเขาไหมบิล
เอ๊ะอืม
เหรอ เหรอ ว้าว
ตลกมากเลยอ่ะ
แทร็กโค
ฉันจะออกไปเองเมื่อไหร่ก็ได้นะฉันแค่ยืดกล้าม แน่นอนนายทำได้
มาเถอะบิลโดเซอร์ ไปเอาเขา ลงมากัน
รู้ไหมฉันไม่ต้องการให้นายช่วย ไม่เอานะ
นายจะตกนะแทร็คโคได
มาเถอะวิลเฟนไปรอรับเขาข้างล่างเพราะเขาตกจริง เอาละ ฉันทำได้ คราวนี้ข้าจะขำอีกละเพื่อน เพื่อน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย บิลโดเซอร์วิลเลฟเฟนพวกนายอยู่ไหน
แทร็คโคใต้หินเนี่ย
นายต้องช่วยเราออกมานะอะไรพวกนายไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ ถามจริง อ๋อฉันรู้ละฉันเป็นคนทำ โอเคโอเคนั่นเป็นทางเดียวแล้วล่ะฉันแค่ต้องการ พลัง จอนนี่นายได้ยินฉันไหม
แทร็คโคไดนายเป็นอะไรไหม
เบโดซ่ากับเวเลฟนแย่แล้วอ่ะฉันพยายามจะออกมาด้วยตัวเองจะไปทำให้พวกเขาอยู่ในอันตรายแทนอ่ะฉันต้องการพลังเพื่อลงไปช่วยพวกเขาอ่ะ
ไม่มีเวลาแล้วแทร็คโคไดเตรียมตัวเลย
มาลุยกันเลย เอ๊ะ ฉันมาแล้วเพื่อน วิเลเฟนบิโดเซอร์นายเป็นไรไหมเราไม่เป็นไรแทร็กโคแต่เราขยับไม่ได้
มันไม่ได้จะเร่งนะแต่ฉันกลัวที่แคบนิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันรู้ว่าต้องทำยังไง
นายทำได้แทร็คโคได
นายช่วยเราไว้จากปัญหาที่นายก่อเองแต่นายก็ช่วยเราไว้ ฉันขอโทษเพื่อนถ้าฉันไม่อดดีเกินไปคงไม่ทำให้พวกนายเป็นอันตราย ไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ขอโทษ
เราไม่ควรหัวเราะเยาะนายอ่ะ
ฉันแค่อยากเป็นรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดในโลกอ่ะแต่ฉันทำมันคนเดียวไม่ได้ ไม่เป็นไรแทร็คโค นายก็แค่ขอให้ช่วยเมื่อต้องการให้ช่วย
และนายก็ช่วยเพื่อนเมื่อพวกเขาต้องการนาย นี่ก็ทำให้นายเป็นรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดแล้วล่ะ
ถูกของนายฉันมันรถอนิมาที่เจ๋งที่สุดเลย
ขอบใจที่ช่วยนะบิลดูเซอร์
ด้วยความยินดีสหาย ฉันขอเวลาแป๊บนะ
<laughs> นายไปเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวนายทำอะไรนะ วะ
จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบนะบิลดูเซอร์ป่วนที่นี่ไปหมดแล้ว
ฮะ
ช่วยด้วย
บิลดูเซอร์เหรอ ไม่น่าใช่นะ
ฉันเห็นเขาด้วยตาของฉันเลย
ไม่ต้องห่วงบ๊อบ ฉันจะสืบเรื่องนี้ให้เอง
ไงจอนนี่
ไทเกียบ๊อบบอกว่าบิลดูเซอร์กำลังก่อเรื่องวุ่นวาย นายไปสืบหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
แน่นอน ว้าว เละเทะไปหมดเลย
โอ้ไม่เขากลับมาแล้ว
ฟิล <laughs> ยังโล่งเลยฮะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
บิลดูเซอร์นายถูกจับข้อหาทำลายไซต์ก่อสร้าง
แต่ฉันเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะ
เออ
นายจับผิดคนแล้วล่ะ
ขอโทษนะบิลแต่ฉันมีธุระด่วนต้องไปทำอีกอะ
ฮะ ฮะ นี่นายทำอะไรเนี่ย ฉันมีแฝดปีศาจนี่ คนก็เลยโทษฉันไง
ฮะ อ้า ช่วยด้วยช่วยเราด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้การแล้วฉันต้องหยุดเขา
หยุดนะบิล นายหนีออกมาจากคุกได้ไงอ่ะ
ก็ฉันแหกมันอ่ะ
เดี๋ยวบิลโดเซอร์2 คนเหรอ
ใช่ เจ้าบ้านั่นคือตัวป่วนทุกอย่าง แล้วก็โยนมาให้ฉันเนี่ย มาเร็วไทเกียร์เขาจะหนีไปแล้ว
ฉันรู้ว่าต้องทำไง
ไงไทเกีย นายจับบิลดูเซอร์ได้ยังอะ
ฉันจะอธิบายทีหลังนะจอนนี่ ฉันต้องการให้นายช่วยเดี๋ยวนี้
ได้เลย เปิดโหมดเพิ่มพลัง
ใช่ ต้องแบบนี้สิ แผนเป็นงี้นะนายขว้างของใส่แฝดปีศาจของนายเพื่อถ่วงให้เขาช้าลง แล้วฉันจัดการเอง คิดถึงฉันไหม
ระวังอย่าให้ชนนะ ไทเกียร์ตอนนี้ละ
โป๊เชะ
ในที่สุดเราก็จับถูกตัวนะ
ฉันขอโทษนะบิล ฉันน่าจะเชื่อนายอะ
ไม่เป็นอะไรหรอก แต่อย่าละสายตาจากเจ้านี่เชียวล่ะ ถ้าฉันแหกคุกมาได้ เขาก็ทำได้เหมือนกัน
ฮ่า เฮ้ย วันทำความสะอาด เป็นวันที่แย่ที่สุดในโลกเลย เอ้ย
ขยะพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ฉันว่ายน้ำไม่ได้อะต้องให้คนช่วยแล้วล่ะ
จอห์นนี่เองจ้า พร้อมช่วยเหลือแล้ว
จอนนี่นี่ชักสกีนะ มีขยะอยู่เต็มมหาสมุทรเลยล่ะ แล้วฉันก็ว่ายน้ำไปไหนไม่ได้เลย
ขยะเหรอ ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันจัดการให้เอง
ไงจอนนี่
ไงซันนี่
แทร็คโคไดแบทฟลายไปช่วยช้างสกีที่ชายหาดที
ได้เลย
เดี๋ยวจัดการเอง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แผนเป็นงี้นะแทร็กเกอร์ นายไปสืบว่าสาเหตุมาจากไหน ส่วนฉันจะไปช่วยเพื่อนเราเอง
ความคิดดี
ว้าว ขยะบางขนาดนี้หาเขาเจอยากแน่ๆนั่นไงล่ะ อุ๊ย ฉันมองผิด
แบทฟลายนั่นเธอใช่ไหม ทางนี้
ชาสกี้
ดีใจที่ได้เจอเธอนะ ขยะเต็มไปหมดเลยฉันขยับไปไหนไม่ได้มันเข้ามาติดในใบพัดฉันด้วยเนี่ยดูสิ
ไม่เป็นไร ฉันช่วยนายเอง
ขยะนี่ต้องมาจากที่ไหนสักที่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แน่นอน ก็มีแค่วิกกี้จอมวายร้ายนี่แหละที่ทำได้อะ
พวกอนิมาโง่เง่าเหรอนายไปทำอะไรที่นี่ล่ะ
ก็ดูเหมือนว่าฉันจะต้องมาจัดการเธอไง
แหมดูเหมือนว่าฉันจะมีขยะให้โยนทิ้งเพิ่มนะ bye bye เจ้าหอยทากอนิมา
ฉันตามเธอบนน้ำแบบนั้นไม่ได้อะต้องให้คนช่วยละ
ไงแทร็คโคได
จอห์นนี่วิกกี้คือคนที่ก่อเรื่องนี้และเธอจะหนีไปแล้วอ่ะ ช่วยฉันที
แน่นอนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
หยุดอยู่นี่เลยนะ
หา ไม่เอาหน้านายขยับแบบนี้จะยิงไม่โดนอ่ะ
เอ้า
<laughs> ใช่แล้วอย่าขยับขอร้อง <laughs>
เซอร์ไพ
ว้า
รส์
ว หา อ้าวอะไรเนี่ยพวกเธอสองตัวมาจากไหนอะ
นี่อย่าเพิ่งลืมฉันสิ
โอ้โอ้อ้า ช่วยฉันสิฉันขอสั่งแกไอ้เหล็กติ๊งต้องไร้ประโยชน์ ใช่แล้ววิกกี้มาทำให้ชายหาดนี้สะอาดวิ่งกันดีกว่านะ
ไม่ต้องห่วงเราช่วยเธอเอง
เอ้ยฉันเกลียดวันทำความสะอาด
เธอไม่มีทางชนะฉันหรอกวิกกี้
คอยดูเถอะเพื่อน ฮ่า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  bye bye อนิมาขี้แพ้
เออต้องหาคนช่วยละ
ไงจอห์นนี่เองจ้า
จอนนี่วิกกี้กำลังขโมยล้อรถคนอื่นไปทั่วเลยอ่ะหายนะชัดๆน่ะ
ไม่ต้องห่วงไรโนทรัคเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้ก่อความวุ่นวายอีกแล้วพวกนายต้องตามหาและหยุดเธอเดี๋ยวนี้
ได้เลย
กำลังไป ฮะ
นายไม่เห็นว่าเธอไปทางไหนใช่ไหมะ ฉันกำลังคิดอ่ะเข้าใจป่ะ
ฉันจะไปหาเธอบนฟ้านะ
เยี่ยม งั้นฉันจะพาเขาไปซ่อมเครื่องยนต์ก่อนนะ โอ้
อือหือฮะ
โอ้ อ่ะโห
ไทเกียระวังนะวิกกี้กำลังไปที่ร้านเครื่องยนต์
ใช่ เธอถูกแล้วล่ะแบทฟลาย
ล้อรถของนายจะเป็นของฉันแล้วล่ะ <laughs> ยิง
ไม่เอานะอีกแล้วเหรอ อ๋
โป๊ะเชะ
เธอหนีไปไหนไม่รอดหรอกวิกกี้
เหรอ แล้วใครจะมาหยุดฉันล่ะ
ฮะ ฉันยังอยู่ไกลเกินไป ฉันต้องการพลังเสริม
แบทฟลายภารกิจเป็นไงบ้าง
เรามีปัญหาแล้วจอนนี่ฉันต้องบินให้เร็วกว่านี้เพื่อไปหยุดวิกกี้
จัดไป เปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
มาฟังของเธอก่อนเลย
แบทฟลายเธอทำได้
อะไรนะ ช่างเถอะ บอกลาล้อของเธอได้เลย เฮ้ย
แบทฟลายไม่
แหมฉันไม่ได้ใช้ล้ออยู่แล้วน่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ตาฉันละ
ว้าว ฮ่าฮ่าเธอพลาด
ไทเกียร์ตอนนี้ล่ะ
อ่าฮ่า
ว้าว
โบเช
มันจบแล้ววิกกี้
ตอนนี้ก็เอาล้อเราคืนมากัน
ฉันต้องทำจริงๆเหรอ
ถ้าเธอไม่อยากโดนจับเข้าคุกน่ะนะ
ก็ได้
เย้ฉันกลับมาแล้ว
เย้ ฉันเกลียดการช่วยเหลือคนอื่น
ว้า <laughs> ฟิลก้อนนั้นก้อนสุดท้ายแล้วไรโนทรัค
เฮ้ยในที่สุดก็ได้พักสักทีนะ
ไปกันเลย ฮะ
เออโอ้โอ้โอ้
มีอะไรงั้นเหรอเพื่อน ว้า
บ๊อบเราติดอยู่ในทรายดูดอะ
เราต้องการคนช่วยเร็วๆด้วย
จอนนี่มาแล้วมีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่เราต้องการความช่วยเหลือไรโนทรัคกับฉันติดอยู่ในทะเลทรายดูด
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ฉันมีทีมไปช่วยนายละ
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์แทร็คโคไดบ๊อบกับไรโนทรัคกำลังเจอปัญหา พวกนายต้องไปทะเลทรายเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยจอนนี่จะไปในทันใด ในที่สุดก็มีภารกิจฉันเริ่มเบื่อละ
ดูสิไรโน่ทีมช่วยเหลือมาแล้ว
เราปลอดภัย
เฮ้
เย้
ย
อดทนไว้เพื่อน เอาละแทร็กโก้มีแผนไหม โอ้ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันไปซ่อนตัวแอนิมาอินซีอยู่บนรัง ฉันนำไปในทะเลทรายดูดแล้วก็ว่ายไปเอาพวกเขาออกมา <laughs> นายคิดว่าไง ไม่คิดว่ามันเจ๋งบ้างเหรอพ่อหนุ่มบิลลี่ มันไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ <laughs> นั่นแหละมาถึงเจ๋งไงเพื่อน ได้ งั้นเอาไว้เป็นแผน B ละกัน โอเค เดี๋ยวฉันจะลองเอาพวกเขาออกมาด้วยตัวเองก่อน ก็ได้ ลองแผนที่น่าเบื่อของนายก่อนก็แล้วกัน พอใจยัง ชิวๆเข้าไว้เพื่อน ไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้ จับเขาฉันไว้บ๊อบ
เรียบร้อย
เอาละนะ เสร็จหรือยังลูกพี่ พวกเขาหนักไปฉันดึงออกมาไม่ได้อะไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง พวกนายโยนหินออกไปซะ มันหนักเกินไป
ได้เลย เอาเลยไรโน่
จัดไป
ฮึบเออ
<laughs> ดีมาก เยี่ยมมากเลยทรัคโคไดฉลาดมาก ฉันก็ไม่ได้บ้าบอขนาดนั้นนะ ว่าไหมถูกของนายนะทรัคโคฉันขอโทษนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะลูกพี่ ฉันรู้ว่าบางทีจระเข้ก็เถื่อนไปหน่อยนะ <laughs> นายมันบ้าเพื่อน แต่นายก็ให้ไอเดียดีๆมาแล้วล่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมอ่ะเพื่อน
เอาเลยบ๊อบ นายทำได้
แต่ฉันไม่อยากทิ้งนายไว้ที่นี่นะไรโน่
ฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเขาก็ช่วยฉันออกไปจนได้นั่นแหละ
ว้าว โอ้
ได้ละ
ย โอ้ฉันไม่เป็นไร ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย
ดีมากคนหนุ่มบิลลี่ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ตาไรโนละ
โอ้ไม่ไรโน่
บิลโดเซอร์เข้ามาไม่ทันแน่ ฉันต้องช่วยเขาแล้ว
ไงแทร็คโคไดภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่ เราบ๊อบออกมาแล้วแต่ไรโนทักยังจมอยู่ ฉันต้องการพลัง
จัดไปเพื่อน ถึงเวลาเติมพลังแล้ว
โอ้แจ่มเลย มาจัดกันหน่อยเพื่อน โอเค ฉันจะดึงเขาไว้ตรงไหนได้นะ โอ้โปเชะ อะไร ดึงเลย
มันได้ผลเพื่อน มันได้ผล พวกนายทำได้ พวกนายช่วยเราได้แล้ว
ขอบคุณนะนามาทีม พวกนายเยี่ยมมาก ต้องขอบคุณสุดยอดกังหันของฉันแล้วล่ะ บิลเดอร์เซอร์ก็ช่วยด้วยแล้วนะ เป็นผู้ช่วยที่สุดยอดของฉันเลยนะ ฮ่าฮ่าตลกมากเพื่อน ทีนี้มาช่วยฉันได้หรือยัง เร็วบิลโดเซอร์ ฉันจะจมแล้วเพื่อน ทำไมนายไม่ใช้สุดยอดกังหันของนายล่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็เป็นแค่ผู้ช่วยไงจำได้ไหม ก็ได้ก็ได้ นายชนะแล้ว ได้โปรดช่วยฉันออกไปทีนะ <laughs>